สวัสดีค่ะมันนี้กับมาพ่อกับสาวสีคนเดิมนะคะมันนี้มากินแกงขวปุ้นนะคะมันนี้แกงข้าวปุ้นใส่ตีนไก่นะคะก็จะมีเนวพิเศษนะคะอันนี้ก็จะเป็นพริกป่นนะคะพริกป่นเอามาจากบ้านน,น่นเผ็ดมาใส่บบกพริกนะคะนคะคะแซ่บๆเหมือนกันตีนไก่นะคะ น่าก okay, ินมากเลยใส่ลุกซิ้นปลากินข้าวขาบเดียวแล้วข้มันกินแถ่เดียวแล้วค่ะกินกับข้าวเหนียวจะได้อิ่มๆผู้ใดเคยกินกับข้าวเหนียวนีค่ะ ไ้กิน,นขนมจีนกับข้าวเหนียวค่ะอยู่บ้านตอนนี้นุอยมากินขนมจีนกับข้าวเหนียวยผักหลายๆมาเล้วจ้าจวดนัว ใครเคยกินกับข้าวเหนียวเนาะข้าวซีมากินกับข้าวเหนียวด้วยจะได้อุ่นท้องอืมอืมก็ พักไม่ไล่สรวดขนาด

Kode, kode. กิน mm hmm. มื้อจะก่อนกินอะไรก็แซ่บท mm ี hmm. นี้สาวซีกะขอตัวก่อนนะคะไปก่อนจ้าบ๊ายบายเป็นกำลังใจให้เลยนะจ้า